ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ขายน้ำพริก แม้มีหมื่นล้าน เปิดบ้านสวน ‘เสี่ยตา ปัญญา’ 7 ไร่ มีหมื่นล้านไม่พอ มีหมื่นล้านไม่พอ เลือกผัดน้ำพริกขาย เปิดบ้านสวน ‘เสี่ยตา ปัญญา’ 7 ไร่ สร้างไว้ให้เลี้ยงหลานทั้ง 5 คน นอกจากยึดหลักพอเพียง ติดดิน ขยันปลูกผักผลไม้ ทำสวน เพื่อทำบุญและแบ่งปัน แม่แอ๋ว วาสนา ขยันมากๆ ไม่อยู่นิ่ง ปลูกผักทำสวนกินเอง ยังขายน้ำพริกอีกต่างหาก โดยล่าสุดยังโพสต์คลิปกำลังผัดน้ำพริกกากหมูในกระทะ พร้อมเผยว่า ผัดน้ำพริกกากหมู ผัดน้ำพริกกากหมู กุ้งแห้ง ตั้งแต่ไก่โฮ จะได้ทันส่งคุณลูกค้าวันนี้ให้ได้ทานทันใจค่ะ มีเสียงไก่ขันยืนยันด้วยละ ขณะที่หลานๆก็ตามรอยปลูกผักกินเอง โดยเผยคลิปน้องน้ำอุ่นกำลังตัดต้นอ่อนผักบุ้งด้วยว่า น้ำอุ่นมาตัดต้นอ่อนผักบุ้งสดๆของโปรดไปผัดเองทานเอง เรียกได้ว่าความสำเร็จของคุณปัญญานิรันดร์กุลนั้นไม่ใช่เพียงการบริหารงานที่ดีอย่างเดียว แต่การเดินทางมาถึงจุดที่ทุกคนยอมรับในวงกว้าง เช่นนี้คุณแอลภรรยาของเสี่ยตา ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันที่คอยเป็นทัพหลังคอยช่วยเหลือสนับสนุน นอกจากคุณแอลจะเป็นภรรยาและคุณแม่ของลูกๆที่น่ารัก คุณแอลก็ยังเป็นมือปลูก อย่างที่เสี่ยตาเคยพูดถึงว่าคุณแอลมือขึ้นปลูกผักอะไรก็ได้ผลดี ดังนั้นพื้นที่ 7 ไร่หลังบ้าน จึงเป็นแปลงผักสวนครัวขนาดใหญ่ ปลูกนานาสารพัดพืชผัก ผลไม้ ทั้งกล้วย ผักสวนครัว พริก คะน้า ดอกสโหน มะอึก แตงกวา มะเขือเทศ ผักชีลาว ผักชีใบเลื่อย สะระแหน่ เป็นต้น ผักอะไรแปลงส่วนนี้มีเกือบทุกชนิด ส่วนตรงข้ามบ้านอีกด้านหนึ่ง ยังมีที่อีก1 ไร่ไว้เพาะเห็ด และพื้นที่ทั้งหมดอยู่ภายใต้การดูแลของคุณแอลที่คอยดูแลเอาใจใส่ เก็บดอก เก็บผล ไม่เพียงจัดการดูแลแปลงผักสวนครัวขนาดใหญ่นี้เท่านั้น เพราะพื้นที่ถึง 7 ไร่ ผลผลิตจากผักผลไม้ต่างๆ จึงถูกแบ่งไปแจกพนักงานที่บริษัทเวิร์กพอยต์ รวมทั้งถ้ายังเหลือ คุณแอลยังนำผลิตผลที่มากเกินรับประทาน มาแปรรูปเป็นกล้วยแช่น้ำผึ้ง กล้วยฉาบ แหนมตุ้มเห็ด ขายผ่าน IG ทำแบบสนุกสนุก ทำเพลินๆ นอกจากนั้นยังมีเมนูกระท้อนแช่อิ่ม มะขามแช่อิ่ม จำหน่ายอีกด้วย นอกจากสวนขนาดใหญ่ในพื้นที่บ้านหลังนี้แล้ว ครอบครัวนิรันดร์กุลยังมีบ้านที่เขาใหญ่ ซึ่งที่นั่นก็มีสวนผักขนาดใหญ่ ที่คุณแอลก็เป็นคนดูแลและจัดการอีกด้วย แต่ดูเหมือนล่าสุดคุณแอลจะมีแผนว่าจะย้ายสวนผักจากที่เดิมมาไว้ในพื้นที่ใหม่ในบ้าน เนื่องจากลูกๆจะปลูกบ้านตรงสวนผักเดิม ขนาดมีหมื่นล้านขึ้นเป็นผู้บริหารมีทรัพย์สินมากมาย แต่ไม่เคยหยุดทำงาน ขยันหาตังค์ได้ตลอดเวลา และเลือกใช้ชีวิตติดดินมากกว่าติดหรู รับรองมีมรดกส่งต่อให้ลูกหลานอย่างแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ